ให้ถูกวิธี หากต้องการคำปรึกษาทางการเงิน โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม แล้วกดต่อ เก้าเก้า
เป็นหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน ย้ำอีกครั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยโทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีโครงการสินเชื่อ Happy Home อัตราดอกเบี้ย ห้า ปีแรก สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ระยะผ่อนชำระสูงสุดนาน สี่สิบ ปีสำหรับคนที่จะซื้อบ้าน ห้องชุดคอนโดมิเนียมปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย ไม่เกิน สาม ล้านบาท สนใจรับรหัสเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้แบบง่ายๆ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน จี เอส บี อ เจ พร้อมสมัคร ไลน์ จี เอส บี บัตรดี แล้วคลิกที่เมนูบริการพิเศษ รับรหัสหกหลักนำไปประกอบการยื่นขอสินเชื่อได้ทันที และทำนิติกรรมภายใน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือโทรสอบถาม ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
สักบ้านคอยเราให้เข้าไปอยู่ดูแลผู้
ระวัง ข้ออ้างจากสายเรียกเข้า บัญชีเงินฝากของคุณถูกอายัด คุณเป็นหนี้บัตรเครดิต มีการพัวพันกับการค้ายาเสพติดและการฟอกเงิน คุณได้รับเงินคืนภาษี โอนเงินผิด ข้อมูลส่วนตัวหายไป ขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ คุณโชคดีที่ได้รับรางวัล ข้ออ้างเหล่านี้คุณอาจตกเป็นเหยื่อได้ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน โปรดระวังมิจฉาชีพ ตั้งสติ ตึกตรอง ไม่ตื่นตระหนก ไม่โดนหลอกค่ะ ด้วยความห่วงใย สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทย ไร้อุบัติเหตุ ด้วยความปรารถนาดีจาก สวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz
สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิรกราน กราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายชยทัศน์ ชินสรนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้างศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่
เฉลิมพระนามสมเด็จพระพันปี พระบรมราชินีสิริกิติ์เป็นนาถะแห่งสยามงามโสภิต พระราชกิจตรึงตรามาช้านาน แม้เสด็จสู่สวรรค์เยี่ยมชั้นฟ้า พระจริยาจักจดจำนำเล่าขาน อีกพันปีหมื่นปีเป็นตำนาน ก้มกราบกรานกรพนมบังคมคุณ สถิตกลางใจประชาราษฎร์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ขอเสนอข่าวท้องถิ่น ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ททท.สำนักงานแพร่เชิญชวนท่องเที่ยวและพักผ่อนเพลิดเพลินกับบรรยากาศเคล้าเสียงเพลงในงานนาตองแคมปิ้งเฟส สองพัน ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤศจิกายนนี้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการตรวจรับติดตามการบูรณาการความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ขนส่งจังหวัดแพร่เปิดรับคำขอรับจัดสรรเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบางแห่งด้านกองทัพเรือเร่งดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในพื้นที่วิกฤตต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่เชิญชวนท่องเที่ยวและพักผ่อนเพลิดเพลินกับบรรยากาศเคล้าเสียงเพลงในงานนาตองแคมปิ้งเฟส ครั้งที่สองในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ นายโยธินทับทิมทองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่เปิดเผยว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ได้ร่วมกับคำบันเกยฟาร์มสเตย์และชุมชนบ้านนาตองจัดงานนาตองแคมปิ้งเฟสครั้งที่สองในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปที่ลานกิจกรรมชุมชนบ้านนาตองอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่โดยกิจกรรมภายในงานนำเสนอรูปแบบการพักค้างแรมแบบแคมปิ้งเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับชุมชนบ้านนาตองได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดแพร่ สร้างรายได้ให้กับชุมชนกระจายการเดินทางการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวอย่างต่อเนื่องซึ่งจะทำให้จังหวัดแพร่เป็นเมืองน่าเที่ยวที่มีศักยภาพ กิจกรรมประกอบไปด้วยการท่องเที่ยวชุมชนเดินป่าศึกษาธรรมชาติโดยไกด์ในชุมชน การตักบาตรยามเช้าที่วัดนาตอง กิจกรรมเวิร์กช็อปกาดม่วนคราฟต์ งานศิลปะงานคราฟต์ งานทำมือกาแฟดริปนาตอง การแสดงดนตรีวงภูมิน วงสวัสดี วงเขียนไขและวานิช และวงดนตรีโฟกซองของจังหวัดแพร่ บูธการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านนาตอง และสิทธิพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวในการพักค้างคืน แลกรับกาแฟดริป สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวสามารถติดต่อได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด หรือช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage ททท.สำนักงานแพร่สำหรับหมู่บ้านนาตองเป็นหมู่บ้านท่ามกลางหุบเขาล้อมรอบมีแม่น้ำไหลผ่านกลางหมู่บ้านซึ่งมีต้นทุนทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยงามและยังคงสภาพความเป็นป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมีแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนอาทิเต่าปูลูถ้ำที่ขุดพบกระดูกอายุ สี่พันห้าร้อย ปีพิพิธภัณฑ์โบราณคดีชุมชนบ้านนาตองและวัดธรรมานุภาพนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจและใช้เวลาในการพักค้างคืนผ่านกิจกรรมการพักแรมแบบกางเต็นท์หรือแคมปิ้งทำให้เกิดการท่องเที่ยวการเดินทางในรูปแบบใหม่ที่อาศัยธรรมชาติเป็นสิ่งดึงดูดใจทั้งนี้หมู่บ้านนาตองสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเนื่องจากมีอากาศที่เย็นสบายในช่วงกลางคืนตลอดทั้งปี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ร่วมกับ การเตรียมความพร้อมในการรับการตรวจติดตามการบูรณาการความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในพื้นที่จังหวัดแพร่วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมปฏิบัติการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการตรวจรับติดตามการบูรณาการความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในพื้นที่จังหวัดแพร่โดยมีนายสุทินจันทรวรเชษฐ์ศึกษาธิการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางกนกวรรณมะลินักวิชาการศึกษาชำนาญการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษาและนายปฏิวัติมีเดชศึกษานิเทศชำนาญการเข้าร่วมประชุมในการเตรียมความพร้อมการรับการตรวจติดตามการบูรณาการความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ได้ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจบริเวณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ในการเตรียมความพร้อมตรวจติดตามบูรณาการความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในพื้นที่จังหวัดแพร่ ขนส่งจังหวัดแพร่เปิดรับคำขอรับจัดสรรเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนในระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุรศิลป์เนตรภาพขนส่งจังหวัดแพร่เปิดเผยว่ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.ได้เปิดรับคำขอรับจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนโดยผู้ที่สนใจต้องมีคุณสมบัติของผู้ขอรับจัดสรรอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการคือมีสัญชาติไทยไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนหรือหน่วยงานอื่นๆเคยได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนหรือส่วนราชการหรือหน่วยงานภาครัฐอื่นมาแล้วเกินกว่าสามปีนับถึงวันที่ปิดรับคำขอยกเว้นกรณีเป็นขาเทียมแขนเทียมที่เคยได้รับขอความช่วยเหลือเกินกว่าสองปีหรือเป็นอุปกรณ์คนละประเภทกับที่เคยได้รับความช่วยเหลือไม่เคยฝ่าฝืนเงื่อนไขของกรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับการจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการผู้พิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่สนใจสามารถยื่นเอกสารขอรับคำขอ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทางสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบางแห่งด้านกองทัพเรือเร่งดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในพื้นที่วิกฤตดร.สุกัญญานียะชาญอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวลอากาศเย็นจากจีนจะทยอยแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องโดยระยะแรกภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองก่อนที่อากาศจะเย็นลงภายภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงทั้งนี้ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับน้ำทะเลบริเวณอ่าวไทยจะหนุนสูงตามปกติคาดว่าหลังวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับน้ำจะเริ่มลดลงทั้งนี้พระจาระมอบหมายให้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ติดตามประเมินปริมาณฝนบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำและลดความเสี่ยงจากสถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบัน จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจผลักดันน้ำกองทัพเรือได้เร่งดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในพื้นที่วิกฤตช่วยระบายน้ำและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนหน่วยเฉพาะกิจผลักดันน้ำกองทัพเรือมีการประสานกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเพื่อวางแผนการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำตามจุดสำคัญทั่วกรุงเทพมหานครและพื้นที่โดยรอบรวมสิบจุดโดยกรมอู่ทหารเรือได้จัดส่งชุดสำรวจลงพื้นที่และดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำรวมห้าสิบแปดลำเพื่อเร่งระบายน้ำจากพื้นที่ชั้นในออกสู่ทะเล
ข้าพระพุทธเจ้านายรุ่งอรุณป้องกัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ทรง ปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่เพื่อปวงชนชาวไทย ตลอดเสมอมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาซึ่งทรงกรุณา ให้โอกาสกับ เด็กและเยาวชนทั่วถิ่นโดยไม่เลือกชั้นวรรณะในการที่พระองค์สร้าง ให้เกิดคุณความดีและพลังที่เข้มแข็งให้กับเด็กและเยาวชน ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและ ตั้งใจจะสืบสานปณิธานของพระองค์สืบไป
ข้าพเจ้านางสาวเสาวลักษณ์มีสิริ ประสบนิกรชาวจังหวัดแพร่ขอน้อมแสดงความอาลัยอย่างสุดหัวใจแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลานไทยได้รู้คุณค่าของงานหัตถศิลป์ด้วยพระราชดำริในการจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพทั่วทุกภูมิภาคทรงพระราชทานโอกาสให้ชาวบ้านมีอาชีพมีรายได้ และมีศักดิ์ศรีทุกเส้นด้ายตี้ถักทอทุกผืนผ้าที่งดงามล้วนสะท้อนพระเมตตาและพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะให้คนไทยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนข้าพระพุทธเจ้าจะสืบสานแนวพระราชดำรินี้ไว้ด้วยความจงรัก
ข้าพเจ้านายอดุลธนันชัย ประธานคนพิการอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ ขอแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ข้าพเจ้าขอสืบสาน พระราชปณิธานในการทำความดีเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินสืบต่อไปครับ
ข้าพระพุทธเจ้า นายชนวิทย์พิมพิลา ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยพนักงาน และลูกจ้างของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่ ขอน้อมเกล้าถวายคำแสดงความอาลัย อย่างหาที่สุดมิได้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละและพระเมตตาธรรม ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย และทรงส่งเสริมอาชีพ สร้างความอยู่ดีกินดีแก่พระสงฆ์นิกรทั่วแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ จะสถิตอยู่ในใจของปวงชนชาวไทยตราบนิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชนวิทย์พิมพิลา ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่
ทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบ ทั้งข้อความ เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือแม้แต่บนโซเชียลมีเดีย อย่าหลงเชื่อ อย่าเผลอกดลิงก์ที่น่าสงสัยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้คุณสูญเสียทรัพย์สินได้ หากไม่แน่ใจหรือมีข้อสงสัย ติดต่อแบงก์ชาติ โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
แบงค์ชาติห่วงใยเตือนภัยการเงิน ย้ำอีกครั้ง แบงค์ชาติโทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนโฆษณาฟรีผิดที่ไปหน่อย
โอ้ยดีจริงๆวันนี้มีจ็อบพิเศษแปะโฆษณาสบายว่าแต่ก็แอบเยอะอยู่นะเนี่ยแล้วจะเอาไปติดที่ไหนดีล่ะอืมอ่านี่ไงเสาไฟตรงนี้ที่วางตั้งเยอะติดโฆษณาตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหนูทำอะไรนะฮะมาติดอะไรไว้ที่เสาไฟฟ้ามันติดไม่ได้เหรอเฮ้ย
ลุงผู้ใหญ่ทำไมถึงติดไม่ได้ล่ะก็เห็นเขาติดกันออกเยอะแยะ
ไม่ได้ไม่ได้คนอื่นติดข้าไม่เห็นนี่หว่าแต่ตอนนี้ข้าเห็นถึงบอกไงว่ามันติดไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ การติดป้ายโฆษณาตามกำแพง ผนังเสาไฟฟ้า หรือแม้แต่ตู้โทรศัพท์สาธารณะ คนที่ติดป้ายถือว่าทำผิดกฎหมาย โทษฐานทำให้บ้านเมืองสกปรกรกรุงรังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย มีโทษปรับเงินไม่เกิน สองพัน บาท ทางที่ดีควรเลือกติดที่ที่มีการจัดไว้ให้ติดป้ายโฆษณาเท่านั้นจะดีกว่าค่ะ
โอ้ยเกือบแล้วดีนะเนี่ยลุงผู้ใหญ่มาบอกก่อนไม่งั้นหนูคงจะต้องเสียเงินแน่ๆเลยอุตส่าห์ได้งานพิเศษทำวันหยุด
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้ปกคลุมบริเวณทะเล ประเทศไทยตอนบน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ได้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับในภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบน ห่างออกจากฝั่งทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงกว่า สอง เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือได้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ ทะเลอันดามันขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ตากและกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศามีฝนเล็กน้อยในบางแห่งทัศนวิสัย สี่ถึงสิบ กิโลเมตรลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาหกสิบห้านาทีค่ะ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะจบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น พระสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่